แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคณะสงฆ์วงเล็บฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และอนุโลม ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์วงเล็บฉบับที่สี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้ พระครูนิเวศจารุวรรณ ฉายาจารุวรรณโน นามสกุลคงตาอายุ หกสิบห้า พรรษา สิบหก วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต วัดป่าแก้วนิมิตร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าแก้วนิมิตรห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ วงเล็บฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับการแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการชอบด้วยพระธรรมวินัยกฎหมาย กฎมหาเถรสมาคมข้อบังคับตลอดกาลนานเทอญพระราชปริยัติวิธานผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ในการนี้ขอนิมนต์
ยันโต โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโย โหหิจยาสุชยมังคะเร อปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโภคะเร อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโม เต ปาทังคิเต
จึงแจ้งให้ที่ประชุมทราบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาการประเรียนวัดนาตรวจทานแก้ไขเพิ่มเติม ข้อความที่บกพร่องและไม่สมบูรณ์ เพื่อจะได้รับรองรายงานการประชุมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อเก็บไว้เป็นเอกสารหลักฐานในการประชุมคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ที่สิบถึงหน้าที่สามเข้าร่วมประชุม จำนวน หกสิบแปด รูปคน มีผู้ลาการประชุมจำนวน สี่ รูป รองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ได้กล่าวนำบูชาพระรัตนตรัยและเริ่มการประชุมตามระเบียบวาระ ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่อง ที่ประธานแจ้งเพื่อทราบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อนุโมทนาขอบคุณแก่คณะสงฆ์วัดหนองกลับ จึงแจ้งให้ที่ประชุมทางไปต่างประเทศ ที่แจ้งให้ที่ประชุมทราบ